เย้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Move On Together Live สร้างอนาคตสังคม Gen Z ยุคเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมดีๆ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือว่า depa นะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และวิทยาการคอมพิวเตอร์ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่กันค่ะ
เย้ช่วงนี้สาย green กำลังมาช่วงนี้บรรยากาศแบบว่ารักโลกกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับสังคมกำลังมานะคะ
โอ้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมาอยู่กันที่ไหนคะพี่มุ
ที่ฟาร์มสามารถคนสามารถคลองสองจังหวัดปทุมธานี เนี่ยเห็นที่นี่เนี่ยเป็น smart farm นะ ไม่ใช่แค่ฟาร์มธรรมดา
อุ้ยจริงเห
เอ้ย
จริงจัง
รอแล้วเราก็ไม่รอช้าดีกว่าเรามาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ที่เป็นคนออกแบบระบบของโรงเรือนนี้ทั้งหมดเลย เราขอเชิญพี่อาร์มเลยค่ะ
ชมด้วยครับผมครับผม
ค่ะก็อยากจะสอบถามพี่อาร์มหน่อยค่ะว่าไอ้ระบบ
ครับ
automation เนี่ยมันคืออะไรยังไงคะ
คือเมื่อก่อนเราอาจจะต้อง มารดน้ำเอง
อ่าใช่ค่ะ
เดินมาดูนู่นนี่นั่นแต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถสั่งงานอัตโนมัติผ่านมือถือของเราเองนะครับผม
โอ
โอ้
แท็บเล็ตต่างๆหรือว่าเราตั้งเวลาไว้ถ้าเกิดวันนี้ฝนตกมันก็หยุดการรดน้ำให้อะไรแบบนี้ครับผมครับ
ค่ะ
มีแรงบันดาลใจหรือว่าเริ่มมาได้ยังไงคะพี่อาร์ม
ครับก็จุดเริ่มต้นนะครับจริงๆก็มาจากการที่ตอนนั้นผมเรียนอยู่มหาลัยปี2นะครับผมก็เล่นเกม
ค่ะ
Hay Day
โอ้ย
มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเกมปลูกผักครับเราก็สงสัยว่าเฮ้ย
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันเกษตรกรน่าจะทำอะไรที่ปลูกง่าย
อ่า
แบบง่ายๆเหมือนในเกมบ้าง
ในเกม
โอ
อะไรเงี้ยครับก็ไปขอทุนสนับสนุนนะครับจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่า
้
depa นั่นเองนะครับผม
ว้า
ครับก็ได้โอกาสเข้ามาทำที่นี่นะครับนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการทำ
ว ค่ะ
smart farm ของผมเหมือนกันครับผม้
โอ
ยกตัวอย่างเช่นถ้า อย่างในกรณีที่ก่อนฝนใกล้ตก
ค่ะ
เราเคยรู้สึกร้อนอบอ้าวกันไหม
อ่าใช่ใช่
ภาวะแบบนี้มันคือความชื้นในอากาศสูงนะครับแล้วจริงๆแล้วพืชเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำ เราก็เลยจับฟังก์ชันนี้มาใช้ในการทำโปรแกรมนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ประหยัดน้ำได้มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นหนึ่งในฟังก์ชันของเราครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าตู้ด้วยนะครับ
ว้าว โอเคได้
ได้
ตู้ control
เลยค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะให้พี่อาร์มพาไปได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า
นะครับผมโอเค ได้ครับ
ไปดูกันเลย
ครับผม อันนี้ก็เป็นระบบ mini spray นะครับก็คือจะเป็นฝอยละเอียดนะครับอย่างนี้เราจะลองใช้การพ่นหมอกครับอันนี้เป็นหนึ่งในฟังก์ชันก็คือจะทดสอบเปิดนะครับ
อุ้ย
โอเค นี่ครับปั๊มเริ่มทำงานนะครับผม ครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการพ่นหมอกลงมาลดความเครียดภายในโรงเรือนสปริงเกอร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถกดสั่งงานได้ทั้งหมดเนี่ยครับ ก็สามารถเนี่ยครับเป็นสเปรย์ ครับผม
โอ้ยเจ๋งจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ ครับผมอันนี้ก็คือเราสามารถสั่งงานได้จากทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตเลย
ว้า
นะครับเราก็จะสังเกตว่าอันเนี้ยมันเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่มากขึ้นนะครับ
ว
แล้วอย่างนี้เราสามารถที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพได้ยังไงบ้างไหม
ครับผม โอ้เยอะเยอะมากครับก็ในช่วง3ปีหลังเนี่ยเรารู้สึกดีใจครับที่มีคนเริ่ม transform ตัวเองเริ่มอยากจะเข้ามาใช่ครับ
ใจมากขึ้น
อย่างจะเริ่มเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าในกรณีที่เป็นเริ่มปลูกใหม่นะครับผมอาจจะต้องดูก่อนว่าอันนี้พูดถึงการตลาดนิดนึง
ค่ะ
เราจะต้องดูว่าเรากำลังปลูกอะไรให้ตลาดไหน
โอ
นะครับผม
้
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาเข้าใจตัวเราเองด้วยว่าเราเก่งอะไร
อืม
นะครับผมคืออันเนี้ยมันต้องประกอบกันทั้งหมด
ก็พวกเราเองก็อยากจะทำสวนเหมือนกันนะใช่แบบคุณแม่ครอบครัวเนี่ยสนใจมากๆก็จะแบบลองเอาระบบนี้ไปใช้ดู
ได้ครับยินดีเลย ได้ครับยินดีเลยครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันช่วงต่อไปค่ะ
แล้วเจอกัน
เจอกันช่วงหน้าเน่
ครับ
<laughs>